ดีดกีตาร์โอ้ โอ้โห กีตาร์เขาดีดทางนี้เหรอลูก โอ้โหดูเด็กเขาดีดกีตาร์นะ โอ้ย กีตาร์เขาต้องดีดทางหนึ่งลูก <laughs> โอ้นี่การเล่นแบบใหม่เลยครับ ฮะ เขาใช้เล่นแบบใหม่เขาดีดทางนี้เหรอ
ทาง
เลอ
ดีดปลา
อ๋อดีดทางนี้เอาร้องเพลงด้วยร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงร้องเพลงฟังดิ โอ้โหดีดกีตาร์อีกเทคนิคใหม่นะครับ เล่นคีย์บอร์ดสิ มาเล่นคีย์บอร์ดดิ
นี่
นี่คีย์บอร์ดนี่คีย์บอร์ด เล่นคีย์บอร์ดสิ
ปอ
โดเลโด เล มี เขาเล่นได้หลายอย่างมากนะครับ แต่ไม่เป็นเพลงสักอย่างนะครับ ร้องเพลงด้วยครับ โอ้โห ตีเป็นกลองเลยนะฮะ แล้วเขาจะเป่าโหวตให้ฟังนะครับเป่าโหวต เป่าโหวตด้วยได้ไหมครับ
กับ
เดี๋ยวเป่าโหวตนะครับเดี๋ยวป้าโหวตให้นะครับ
ฟัง ปะบด
นี่ฮะดูเด็กเป่าโหวตอ่ะ ดูนะครับ หน่อยลำด้วยครับ
ปะ
ครับ
แฟง
นะว่าเป่า โอ้โอ้โอ้พัง เด้ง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  ดึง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 
เล็กเล็ก
ดึง ดึงดึง
เล็ก
โอ้โหเป่าโหวตมีเสียงแต่ว่าเขาจะ ต้องใช้คางตรงนี้ลูกใช้ตรงคางในตรงคาง โอ้โห เดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่นให้ดูนะครับบอกสิบ๊ายบายครับสวัสดีครับก่อนมองกล้องสิ มองกล้องตรงนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วย
บา
จุ๊บจุ๊บ
ย
จุ๊บจุ๊บปิ้งปิ้ง ปิ้ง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 